นะ ไหนว่าได้โชคเหรอครับ
จ้ะ
ได้ตัวไหนเนาะ
59กับท่านก็จ้องมาที่เรา
จ้องมาที่
แล้วก็พร้อมที่จะให้ โชคลาภเริ่มขึ้นแล้ว2 ตัว
ไปล้วงไข่ดิ
เลขกำลังจะขึ้น2ตัว
ดูแต่ตา ปากไม่ต้องพูด
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพียวลูกอีสานแล้วก็ รัชนี ชาแนลทาง YouTube แล้วก็เพจรัชนี ชาแนลนี่ครับกลุ่มนี้นะครับ ที่เราถ่ายวันนั้นนะครับกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่ ได้56เลขฮานอยวันนี้ จะกลับมาขอเลขธูป หวยใหญ่ รัฐบาลไทยนะยินข่าวว่าอย่างนั้น คุณแม่ วันที่เรามาวันแรกนะ ไหนว่าได้โชคเหรอครับ
จ้ะ
ได้ตัวไหนเนาะ
59กับ56
เลขฮานอย
จ้ะ
วันนี้กลับมาขอเลข
เมื่อวาน25เมื่อวานท่านให้25วันนี้กลับมาขอหวย ไทย
หวยไทยหวยไทยหวยไทย
จ้ะ ปู่บอกให้มาวันนี้
ครับ
มา3 รอบเลยนะอาทิตย์นี้
อาทิตย์เดียว3รอบแล้ว ถูกทั้ง3รอบเลย
ก็เลยมาวันนั้นท่านบอกว่าให้ดูที่หัวท่าน
ใช่ครับวันนั้น
ที่มาวันนั้นมาที่นั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้
ใช่ ครับ ให้ดูที่ตาดวงตาท่าน
ใช่
เห็นบ้างไหมครับวันนี้เห็นเรียกไหม
ยังเพราะว่าเพิ่งขึ้นธูป
ยัง
เดี๋ยวก็ขออนุญาตให้ท่านมาลงเราก็จะ
ครับ
บอกได้
ครับ
ก็เลยวันนี้ว่าตอนแรกว่าจะกลับสมุทรปราการแล้วทีนี้ท่านบอกไม่ให้กลับ ให้มาที่นี่ก่อน ให้มาเปิดโชคเปิดลาภให้ ลูกหลาน จะได้เอาของมาแก้บนปู่ก่อนที่จะปิด
ครับ ก่อนที่จะปิดนะครับ
จ้ะปิด แล้วทีนี้ท่านบอกว่าให้ขึ้นของไหว้ก่อน
ครับ
แล้วปู่จะให้
ครับ นะครับ
ค่ะ
วันนั้นคุณพี่ ท่านนี้นะครับบอกว่า เลขจะขึ้นที่ ดวงตาของท่าน วันนี้หลายท่านก็ได้เห็นไปแล้วนะครับ
ค่ะ
วันนี้หลายท่านก็เห็น แชะกลมๆนั้นไหมแม่
ใช่ค่ะ
นะดวงตากลมๆนั้นนะ
ใช่ค่ะดวงตาคม
อ๋อจิ้ม จิ้มอันนั้น
นี่นะครับ
ๆจ้ะ
ร่างคนนี้แหละที่บอกว่า งวดนี้นะครับเลขจะขึ้นที่ดวงตาของท่าน ไม่รู้ไหมว่า ท่านเป็นนาคีหรือนาคาครับ
นาคาค่ะ
นาคาเป็นผู้ชายเนาะ
จ้ะ
เป็นผู้ชายนะครับ เป็นนาคาผู้ชาย
ร่างใหญ่
ร่างใหญ่
จ้ะ สวมสังวาล สองฝั่ง จุงกระเบนสีเขียวนะคะ
มีสีเขียว
จ้ะ ตอนนี้ท่านก็จ้องมาที่เรา
ช่องมาที่
แล้วก็พร้อมที่จะให้ โชคลาภลูกหลาน
ครับ
ใต้ดวงตาค่ะ
ใต้ดวงตา
จ้ะ
มาเดี๋ยวเรา
จ้ะซูมให้
จะดูอยู่ใต้ดวงตาของท่านนะ
ค่ะ เลขเริ่มขึ้นแล้ว2ตัว
ไปล้วงไข่ดิ
เลขกำลังจะขึ้น2ตัว
ล้วงไห
และตัวที่3ยังไม่ขึ้นขึ้นตัวแรกกับตัวที่2
เห็นแล้ว2ตัว
ตรงนี้แล้วนะ
ใช่
ที่อยู่ใต้ดวงตาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่แถวๆนี้ใช่ไหม
ใต้เลยใต้ตรงมือตรงนั้นเนี่ย
นี่เหรอ
หนูซูมไปไม่เห็นเลยไข่ของพี่
ใช่แล้วค่ะ 2ตัวขึ้นแล้วแต่ตัวที่ 3ยังไม่ขึ้น
2 ตัวขึ้นแล้ว
พี่เห็นแล้วเหรอ
ใช่
บอกหน่อยได้ไหมแม่2ตัวคือเลขอะไร
ยังค่ะท่านบอกว่าเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนรอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงเพื่อตื่นเต้น
ขอ เพราะว่า
อยู่ใต้ดวงตานะครับ
ค่ะนั่นแหละตรงนั้นแหละ
อยู่ใต้ ดวงตา
ที่คุณชี้อะ
แถวแถว
ตรงนั้นเลย
ขอบปากขอบล่างนะ
ขอบล่างขอบตา
ครับขอบล่างขอบล่าง
ท่านยิ้ม
ยิ้ม
บอกท่านยิ้มแล้วท่านบอกว่าลูกหลาน ให้บูชาก่อนให้บอกชื่อบอกนามสกุลท่านก่อนท่านถึงจะให้
ใช่เราลืมบอกชื่อ
ต้องบอกชื่อบอกนามสกุลก่อนว่ามาขอโชคขอลาภ
ต้องบอกชื่อนามสกุล ที่อยู่จริง
ต้องบอกก่อนถ้าเราไม่บอกท่านจะไม่สามารถบอกให้ได้ทุกคนไงจะ
ครับ 1677
ที่ว่าหวยลาวออก1677แล้วก็ออก142ก็ให้ตรงรอบดวงตา
ครับ
แต่วันนี้เพิ่งขึ้น2ตัวนะคะ ยังไม่ขึ้น3
บอกได้ก่อนได้ไหมครับ2ตัวคือเลขอะไรมั่ง
ท่านบอกอย่าเพิ่งบอก
โอเค <laughs> โอเคเราก็เล็งจัง
ขอ 10 นาทีเขาบอกงี้
โอเคครับ นะรออีก
ท่านบอกว่าขอ 10 นาที
10 นาทีจะได้เห็น3ตัวชัดๆ
ใช่ นะคะตัวกลาง
ตัวไหน ตัวกลาง
นี่เนี่ย
อ้าว
หาย1ตัวเห็นไหม
แม่เทียนใหม่ใครตกไม่รู้อ่ะ
56
มันก็เลยจุด
ใช่
แม่เทียนใหม่ใครไม่รู้อ่ะ
ของเรา
แม่เทียนใหม่ใครไม่รู้หนูก็เลยเอามาจุด
ตอนนี้คุณพี่กำลังเร่งกำลังส่งกระแสจิตไปหาปู่นะครับ
ขอนั่งก่อน ขอนั่งไม่ไหวแรง ขอนั่ง
แรงเกินแรงเกิน
แรงแรง
แรงมากแรงมาก เดี๋ยวรอแม่บอกสามตัวตรง
มาขอโชคขอลาภปู่แล้วลูก
จ้า
อยากได้เลขกันไหม
อยากได้จ้า
รางวัลใหญ่ๆนะปู่
จะปิดปรับปรุงแล้วนี่
ตาจะปิดปรับปรุงแล้ว
เห็นธูปหรือยังลูก เลขขึ้นตรงดวงตาฉันนะ เห็นกันหรือยัง
ซูมถ่ายแล้วก็ซูม
ได้ยินเพื่อนเว้ามาเพื่อนทางล่างนั้นเพื่อนไป
ขอให้ร่ำให้รวยกันนะลูกนะ ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้แก้วแหวนเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมาปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขอทวยเทพเทวดาที่อยู่เบื้องบน จงมาเปิดทรัพย์สินเงินทองเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกหลานนะที่มาในวันนี้นะลูกนะ ขอให้ประสบความสำเร็จ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาจงมาเปิดทิศเปิดทางเปิดบุญบารมีให้ลูกหลานจงร่ำรวยทุกคน กลับไปก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง กลับไปก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนนะลูกนะ
สาธุ ปู่ได้เตี้ยจะมาลำให้ เดี๋ยวรอสั่งชุดก่อน ดูจมูก ดูจมูก
พร้อมกันหรือยังลูก
พร้อมจะรวยแล้วค่ะ
อย่ามาพูดนะ
ไม่ให้พูด
ดูเอา
ดูแต่ตา ปากไม่ต้องพูด
นั่งลง ใส่
เข้าใจยัง
น้องเอามาเล่นทำไม อย่าลืม2 ตัวนะไม่ซื้อแต่3 ตัว
เข้าใจหรือยัง
เข้าใจอ่ะ
มีแต่อยากได้เลขกัน ไม่เคย ฉันถามอะไรไม่เคยตอบ เงียบจ้องจะตัวเลขกัน เวลาถูกกันปั๊บ